สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่รับชมการประกาศขายรถบรรทุกมือสองกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่หนึ่ง กรกฎาคมนะครับพศก็ยังเป็นหกแปดกันอยู่นะครับ เนื่องจากในคลิปนี้นะครับก็ราคาค่อนข้างพิเศษนะครับ Isuzu สามร้อยหกสิบแรงม้า เอฟ เอ็กซ์ แซด ทั้งคู่นะครับ น้ำหนักบรรทุกเฉพาะของนะครับได้พ่วงละสามสิบสองตันนะครับแม่ลูกราคาพิเศษนะครับพ่วงละสองล้านบาท ในคลิปนี้ก็มีรถจำนวนสองพ่วงนะครับ พ่วงแรกที่โชว์ไปเมื่อกี้นะครับนี่นะครับตัวนี้เป็นแม่สิบสองล้อลูกแปดล้อนะครับ เป็นกระบะอลูมิเนียมวิ่งพืชไร่นะครับวิ่งพืชผลเพื่อการเกษตรกันอยู่นะครับราคาพ่วงละสองล้านบาทนะครับ ก็ลองเลือกชมเอานะครับมีในคลิปนี้อยู่ในคลิปเดียวกันมีรถจำนวนสองพ่วงนะครับ ตัวแม่สิบสองล้อลูกแปดล้อนี่ก็ราคาพ่วงละสองล้านบาทเป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับก็ไม่ทราบว่าท่านใดจะเป็นผู้โชคดีได้รถราคาถูกไปนะครับ ทั้งสองพ่วงเลยนะครับรถจดทะเบียนปีหกหนึ่งทั้งคู่เลยนะครับ สภาพยางโดยรวมอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับยางสวยมากเลยนะครับเป็นยางเรเดียนทั้งพ่วงเลยนะครับ ก็ตัวอีกตัวหนึ่งครับอีกตัวก็เป็น แม่สิบล้อลูกสิบสองล้อก็ราคาเดียวกันนะครับพ่วงละสองล้านบาทนะครับ นี่เลยครับตัวนี้เป็นตัวลูกของตัวแม่สิบสองล้อนะครับกระบะยาวกันอยู่ที่หกเมตรห้าสิบนะครับสอง สองคานแต่ยาวหกเมตรห้าสิบนะครับ แม่ลูกราคาพิเศษนะครับทั้งสองพ่วงนะครับพ่วงละ สองล้านบาทนะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านหนึ่งท่านใดจะซื้อยกนะครับสองพ่วงนะก็ราคาก็พิเศษพิเศษกันได้อีกนะครับ จะซื้อพ่วงเดียวหรือสองพ่วงนะครับก็ราคาก็ต่อรองได้ทั้งสองพ่วงเลยนะครับ ก็สนใจก็โทรกันมานะครับทักทายกันได้นะครับโทรศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่งเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์นะครับ ก็ทักทายกันมานี่เลยครับเกียร์สวยๆอันนี้เป็นภาพหลุดเข้ามานะครับ นี่เลยครับเครื่องอันนี้ใช่นะครับ สภาพยางโอเคเลยนะครับยางอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองพ่วงเลยนะครับ การันตีว่ารถสวยทั้งสองพ่วงนะครับเครื่องสวยๆกันแบบนี้สดๆกันแบบนี้เลยนะครับ เป็นรถที่อยู่ยังอยู่ในไซต์งานอยู่นะครับยังไม่ได้เข้ามาที่เต็นท์นะครับ ราคาก็ถึงได้ค่อนข้างจะพิเศษนะครับแต่สภาพรถก็โอเคอยู่นะครับมีตัวลูกอันนี้แหละครับ ที่มีบาดแผลนิดหน่อยนะครับแต่ก็เก็บได้นะครับ ไม่ได้บาดแผลอะไรรุนแรงรถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับออกมาป้ายแดงตรงจุดนี้กันเลยนะครับ สองพ่วงพ่วงละสองพ่วงละสองล้านบาทนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าจะซื้อยกสองพ่วงนะครับก็ราคาก็ เป็นราคาที่คุยได้นะครับต่อรองกันได้นะครับนี่เลยครับ พื้นเป็นสเตนเลส พื้นเป็นสเตนเลสเลยครับ ภายในกระบะนะครับเป็นเลสหมดเลยนะครับ แม่ลูกใส่ของได้เฉพาะเนื้อนะครับได้ไม่ได้พ่วงละสามสิบสองตันนะครับถือว่ารถไล่เบามาแล้วนะครับใส่ของได้เยอะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าท่านใดจะเป็นผู้โชคดีได้รับไปนะครับ รถสวยๆนะครับเครื่องสวยนะครับสภาพหัวภายในก็ยังเดิมๆกันอยู่นะครับรถสวยมากเลยนะครับ สภาพยางโอเคเลยครับอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวครับเรื่องยาง เครื่องก็สวยนะครับภายในเฟอร์นิเจอร์ครบๆนะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับปีหกหนึ่ง แม่ลูกราคาสองล้านบาทนี้ อยู่ในเกณฑ์ที่ รถถูกมากเลยนะครับท่านใดจะเป็นผู้โชคดีได้รับไปนะครับ ก็เป็นกระบะอลูมิเนียมนะครับแม่ลูกรถสวยนะครับภายในก็ยังเดิมๆกันอยู่นะครับ Isuzu สามร้อยหกสิบแรงม้า เอฟ เอ็กซ์ แซด เครื่องเกียร์หัวเดิมนะครับรถสภาพเดิมๆรถยังอยู่กันที่ไซต์งานนะครับราคาพ่วงละสองล้านบาทนะครับรถพร้อมใช้นะครับรถยังวิ่งงานอยู่นะครับ สนใจก็โทรกันมาด่วนๆเลยนะครับ สำหรับรายการนี้ก็ราคาค่อนข้างพิเศษนะครับผู้ประกาศก็เลยรีบนำเสนอกัน ตอนนี้เลยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ทำการเสียเวลาเผื่อท่านหนึ่งท่านใดกำลังมองหารถอยู่นะครับก็จะได้เจอนะครับ เป็นน็อตล้อสิบตัวแล้วนะครับปีหกหนึ่งนะครับทั้งสองพ่วงเลยนะครับพ่วงละสองล้านบาทนะครับ ราคาพิเศษพิเศษแบบนี้ก็จะหายากอยู่นะครับ เป็นกระบะอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ก็เป็น เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับแม่สิบล้อลูกสิบสองล้อนะครับตัวที่อยู่ชายกำแพงนู้นนะครับ ส่วนตัวที่ยกดัมนี่ก็เป็น เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับแม่สิบสองล้อลูกแปดล้อนะครับ น้ำหนักใส่ของนะครับหลังถนนได้คันละพ่วงละสามสิบสองตันแน่นอนครับ สนใจก็โทรหรือจะ add ไลน์สแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าวิดีโอก็ได้เลยนะครับ รถสวยๆสดๆนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับสนใจก็ทักทายกันมานะครับ ทักทายกันมาขอรายละเอียดขอวิดีโอขอภาพถ่ายเพิ่มเติมได้นะครับ แต่การันตีว่ารถสองพ่วงนี้น่าจะใช้เวลากันไม่นานนะครับเพราะราคาพิเศษมากๆเลยนะครับ คิดว่าในภายหนึ่งอาทิตย์นี้นะครับน่าจะ มีรู้ผลนะครับว่าท่านใดจะเป็นผู้โชคดีได้รับไปใช้งานนะครับ การันตีผู้ประกาศการันตีว่าไม่เกินห้าวันนะครับรถสองพ่วงนี้ได้ไปแน่นอนนะครับ การันตีว่ารถสวยพร้อมใช้นะครับสภาพยาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ลูกค้าที่กดติดตามมาอยู่ประจำประจำนะครับ สนใจจะจองรถกันกลางอากาศนะครับก็ขอรายละเอียดขอวิดีโอเพิ่มเติมได้นะครับ เผื่อท่านนั้นอยู่กันในระยะทางไกลๆ เจ็ด แปด เก้าร้อย กิโลเมตรนะครับ ถ้าเกิดท่านนั้นกดติดตามอยู่นะครับก็จะเห็นคลิปของกระผมทุกๆคลิปนะครับที่นำเสนอกันนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นภาพสดภาพจริงภาพ ปัจจุบันเลยนะครับเราไม่นำภาพเก่ามาตัดต่อแล้วก็มาฉายมาซ้ำให้ชมกันนะครับ ก็จะใช้ภาพจริงภาพปัจจุบันกันเลยครับ ก็สนใจก็ทักทายแอดไลน์เข้ามานะครับ จะจับจองกันกลางอากาศก็คลิกกลางมาได้เลยนะครับ ส่วนราคาก็ยังคุยได้นะครับเปิดกันมาพ่วงละสองล้านบาท ถ้าคุณลูกค้าจะซื้อสองพ่วงก็ยิ่งโอเคใหญ่เลยครับราคาคุยได้เลยนะครับทั้งสองพ่วง หรือจะซื้อพ่วงเดียวก็ก็คุยได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ ก็ถ้าคลิปนี้ยังไม่ตรงสายงานหรือยังไม่ถูกใจก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็อาจจะตรงสายงานกันนะครับ การันตีว่าเครื่องสวยนะครับ เครื่องสดๆทั้งสองพ่วงเลยนะครับ ผู้ประกาศได้ลอง test ดูแล้วนะครับ ลองขับลองขยับโอเค ทุกอย่างโอเคยังฟิตฟิตเหมือนเดิมนะครับ เครื่องเกียร์เดิมๆนะครับ เกียร์ยังนวลๆกันยังสวยๆกันอยู่เลยนะครับ ปีหกหนึ่งนะครับน็อตล้อน็อตกระทะล้อสิบตัวแล้วนะครับ ทั้งสองคันเลยนะครับ จดทะเบียนปีหกหนึ่งทั้งคู่เลยนะครับ สภาพยางคือตัดปัญหาไปเลยครับ ยางสวยครับ ฟันธงกันไปอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรื่องยางทั้งสองพ่วงเลยนะครับ นี่แหละครับ ตัวลูกแปดล้อนี่ก็ยางค่อนข้างใหม่นะครับ ยาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยครับ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับยางนะครับ พร้อมใช้ อันนี้ก็มาตกแต่งนะครับ อันนี้รถยังไม่ได้เข้าเต็นท์นะครับ ยังอยู่ที่บริษัทอยู่ กระเช้าที่เก็บผ้าใบนะครับ ก็เป็นรอยหน่อยนะครับ ทางบริษัทก็สั่งเปลี่ยนเลยนะครับ เดี๋ยว ก็สวยๆนะครับ ก็ถ้ายังไงก็โทรมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกๆท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ